ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดอกเตอร์สายชน เคหธรรม คุณลัดดาวัลย์สกุลไกรที่สูญเสียคุณพ่อไปในครั้งนี้
ลำดับต่อไปกระผมได้เรียนเชิญ ท่านกำนันธนเดชแสงสันกำนันตำบล
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นายอิสราโพเงินนายอำเภอน้ำเกลี้ยง ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อชวนสกุลไกรที่วัดบ้านสบาย ตำบลรุ่งระวี อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากท่านนายอำเภอแล้วยังมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆของรัฐมาร่วมไว้อาลัย อาทิเช่น นายบรรพชิต นรดิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี กำนันธนเดชแสงสรรพร้อมด้วยปกครองท้องถิ่น ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน อบต.และก็ชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ที่มาร่วมไว้อาลัยที่เมรุวัดบ้านสบาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเสียใจ นอกจากพิธีทางสงฆ์แล้วยังมีคณะนางรำรำหน้าศพ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้วายชนนะครับ สองคณะได้แก่โรงเรียนวัลลภวิทยาลัย และโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ได้มาทำการรำหน้าศพเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้วายชนนะครับ เป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.นายอิสราพงษ์เงิน นายอำเภอน้ำเกลี้ยง ประธานในพิธีได้ให้เกียรติขึ้นวางผ้าบังสกุล และได้รับความเมตตาจากหลวงปู่วัลลภรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ขึ้นพิจารณาผ้า และหลังจากนั้นพระภิกษุจำนวน เก้าสิบเก้า รูปขึ้นวางดอกไม้จันทร์และตามด้วยแขกที่มาร่วมงานร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อชวนสกุลไกรขึ้นสู่สวงสวรรค์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ
กระผมนะครับก็ขอ กราบนิมนต์ พระเถรานุเถระนะครับทุกรูปนะครับได้ให้ความเมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อ ได้ให้ความเมตตาส่งหนุนนำจิตตดวงวิญญาณของคุณพ่อชวนสกุลไกร ไปสู่สุคติในชั้นสัมปรายภพข้างหน้าก็ขอกราบนิมนต์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง และต่อท้ายด้วยพ่อขาวแม่ขาวนะครับก็ขอเรียนเชิญและสุดท้ายกระผมก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัย และ ส่งดวงวิญญาณ ด้วยบุญด้วยกุศลที่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนถึงขั้นตอนพิธีสุดท้ายนะครับด้วยบุญด้วยกุศลจงหนุนนำดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อ ชวนสกุลไกร นะครับได้ไปสู่สุคติในชั้นสัมปรายภพด้วยเจตนาของท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ด้วยเถิด นะครับพิธีการและขั้นตอน ที่กระผมได้ดำเนินมา ตั้งแต่ต้นจนถึงวาระสุดท้ายนะครับก่อนจะสลายร่างของคุณพ่อชวนสกุลไกร คืนสู่ ธรรมชาติดินสู่ดิน น้ำสู่น้ำไฟสู่ไฟ นะครับลมสู่ลม คืนสู่ธรรมชาตินะครับก็ขอด้วยเดชะบุญญาบารมีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวปัจจัยหนุนนำดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อชวนสกุลไกร ได้ไปสู่สุคติในชั้นสัมปรายภพข้างหน้าด้วยเถิดพิธีการและขั้นตอนที่กระผมดำเนินมา ได้จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้วถ้าหากว่ากระผม ได้เอ่ยนาม หรือกล่าวตกบกพร่องประการใด กระผมก็ขอกราบขออภัย ท่านผู้รู้นักปราชญ์นักบัณฑิตบุรพาจารย์ทั้งหลายไว้ณโอกาสนี้ด้วยกระผมก็ของดกระจายเสียงและประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เฮ็ดลุงโรสันโดโรตินกะที่ต้องลำเค็ญ มาเป็นอาจินเป็นเด็กท้องนาเกิดมาบนดินต่อสู้หากิน พื้นดินกันดารทำไรทำนาผลมาบนขาป่าธรรมชาติเพราะคนอีสานจากบ้านลาทุ่งเข้ากรุงหางานถึงนาไกลบ้านกลับบ้านทำนางานไม่เป็นหลักเจ้านายชักเบื่อลาบ่อยเอาเหลือเองไม่ต้องมาหอบคว สงสารมือป้าน้ำตาชีวิตด้อยค่า ผมเมืองร้อยเกินสาวใดไม่แล พ่อแม่ถึงยากเกิดมาลำบากหากินขาดคืนเพราะความยากไร้จำใจเผชิญต่อสู้หาเงินเพื่อเลี้ยงชีวาร้องเพลงประกวดไม่อวดว่าเด่นใจจริงอยากเป็นนักร้องของฟ้าโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพาพ่อแม่ท่านว่าหากลำคงดีนำผมไปฝากคนดีลำเด่นบุญสิงให้เป็นอาจารย์คงศรียังไม่ดังโด่งผมคงสิ้นดีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินนักเขียนคนใหม่ภูมิใจหยิบยืนผมปลื้มจนคืนน้ำตาเกิดขึ้นอาจารย์ประกิตคนคิดชวนเชิญฟังแบบเพลินเพลินและมีคำเตือนรุ่งโรจน์เพชรธงชัยใครๆรู้จักผลงานเป็นหลัก มีใครในเหมือนแข่งเรือเสียรักสั่งสาวหาเตือนร้องไห้ใส่เดือนคิดถึงจันเพ็ญผลงานสุดสอดน้องว่าฟ้าไม่ลืมแล้วหรือใจ ยังไปไม่เห็นแฟนเชียร์ตลอดอ้อนออดว่าเด่นผมไม่เคยเป็นคนดังลืมตัวคนใกล้ใจช้ำย้ำกระชับมิตรเป็นสิ่งดลจิตเปิดไว้เหนือหัวตามถือถึงตั้งใจไม่กลัวขอไม่ไม่กลัวรับใช้แฟนๆผลงานหลังๆยังมีตลอดแฟนยังคิดออด ใจเหลือแสนฝากวงบนตัก